สวัสดีครับน้องวุ้นเส้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องวุ้นเส้นสวัสดีค่ะ
ครับผม น้องวุ้นเส้นครับเนาะครับเนาะ บ่ได้ตามมานี่ก็ 2-3งวดบ่ครับน้องวุ้นเส้น
แม่นจ้ะ
ครับผม ฝันดีเด้อบ่ครับงวดวันที่1กรกฎาคมนี่ครับ
ก็ ฝันดีอยู่จ้ะ
ฝันดีอยู่
จ้ะ
ครับผมฝันดีอยู่ครับเสียงดังจักหน่อยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผมฝันแนวไหนครับน้องวุ้นเส้น
หนูฝันว่าหนูไปใส่บาตรกับแม่อยู่วัดจ้ะ
ไปใส่บาตร
แม่นจ้ะ
ครับผม
พอพระเพิ่นเฮ็ดหยังเสร็จแล้วหนูกับแม่ก็พากันไปหยาดน้ำจ้ะ
ใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ
จ้ะ
ครับผม
แล้วหนูก็ หยาดน้ำกับแม่ หนูก็เหลือบไปเห็นเลขอยู่กกโพธิ์จ้ะ
เลขขึ้นต้นกกโพธิ์
แม่นจ้ะ
อุ้ย สองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
สามตัวจ้ะ
อืมครับผม ตัวไหนครับ
159จ้ะ
159
จ้ะ
159ครับ FC เนาะฝันว่าได้ไปใส่บาตรครับ
แม่นจ้ะ
สองตัวล่ะครับ
สองตัวบ่มีจ้ะ
สองตัวบ่เห็น
แม่นจ้ะ
อืม แม่นไผล่ะมาบอกครับนี่159มาจดไว้ในต้นโพธิ์
หนูก็บ่รู้จ้ะ เพราะว่า หนูมาทีหลังเขาจ้ะ
โอ้ครับครับครับ นี่ล่ะเป็นผู้ที่มีเส้นเนาะครับเนาะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับน้องวุ้นเส้นของเฮาครับท่านผู้ชม งวดวันที่1กรกฎาคมนี้เนาะ ครับผมจั่งใดอีกครับบาดนี้ใส่บาตรแล้วจั่งใดอีกครับ
หนูก็หันไปหาแม่จ้ะ
ครับผม
หนูก็ว่าฮ้วยแม่ ไผมาเขียนเลขอยู่กกโพธิ์
ครับ
แม่หนูก็เลยว่า ไผสิจักเราก็อยู่นำกัน หนูก็เลยว่า
ครับ
เอ้าแม่อันนี้ บัดนี้หนูก็เลยบอกว่าซื้อแหน่ติแม่เผื่อมันถูก เพิ่นก็เลยว่า
ครับผม
เออ พอตื่นเช้ามาหนูก็ทวงแต่เลา ว่าแม่ซื้อเลขอยู่กกโพธิ์แหน่ เลาก็เลยถามหนูว่าเลขอิหยังอีก หนูก็เลยว่า แม่จำบ่ได้บ่ เลาก็ว่าฮึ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 ไร้สาระ เลาว่าจั่งซี้
ครับ
จ้ะ
165
159
โอ้ 159ครับผม165ประมาณขอโทษขออภัยหลายๆครับ
159
FC เนาะ159เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะกับน้องวุ้นเส้นเด็กมีเซนส์ครับ FC เพื่อมีโชคใหญ่ถูกรางวัลที่1เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลข2ตัวมีไผบอกบ่ฝันจั่งใดอีกบ่
บ่จ้ะ
อายุแม่ล่ะครับจักปีล่ะครับ
อายุแม่บ่จ้ะ แม่หนูปีนี้49จ้ะ
อายุ49ปีเอ้าจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอนำอีกครั้งหนึ่งกับอายุเนาะครับเนาะแล้วก็เลขขึ้นกับต้นโพธิ์ของน้องวุ้นเส้นของเฮาครับ เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กรกฎาคมนี้ครับ ขอบคุณครับน้องวุ้นเส้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องวุ้นเส้นขอบคุณค่ะ
มื้อนี้บ่มีเสียงเพลงครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ เพิ่น บ่ค่อยสำบายปานใดครับ ท่านผู้ชมให้น้องไปพักผ่อนครับขอบคุณครับ ครับผมท่านผู้ชมนับตัวเลขของน้องวุ้นเส้นครับ FC 159 159ครับอายุแม่นี่49ปีเนาะครับท่านผู้ชม เลขขึ้นในต้นโพครับ FC อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นขึ้นให้ก็ได้ครับท่านผู้ชมเป็นเด็กที่มีเส้นครับบอกเลขแม่นครับ FC งวดนี้ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับวันที่1กรกฎาคมพศ2567ขอให้ถูกรางวัลที่1กับน้องวุ้นเส้นครับ159แล้วก็อายุนี่49ปีครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ